อ่ะ
เขียวอยู่เขียวอยู่
เอออ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ระวังร่วงระวังร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้ามันไม่สวยนะครับ
ถ้าทำดีๆเร็วๆพูดดีๆ
อ่ะพอนะพอพูดเลยลูกอร่อยมากเลยครับคุณยายเรียก
อ่ะอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง ก่อน
It's so good.
ครับคุณยายไปเรียนทำขนมมาเนี่ยครับคุณยายเอามาให้น้องพอสทานน้องพอสถือดีๆก่อนลูก
ทำขนมที่ไหน
ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานครับพอสถือให้คุณยายดีๆครับ นะครับคุณยายอุตส่าห์เอามาให้พอส present ให้ยายเนี่ยว่ายายไปเรียนมาเนี่ยอร่อยไหมครับ อร่อยมากๆเลยใช่ไหมครับ ภาษาอังกฤษเลย
เจ้าหมีเจ้า
เออบอกคุณยายด้วย It's yummy.
บอกกล้องบอกกล้อง
ทำทำมือด้วย Very good. It's yummy.
พูดดิพูดบอกกล้องพี่พูดสิ
พูดกับ
เจ้ามือ
It's so good. It's yummy.
อร่อยครับคุณยายพูดเลย
พูดสิลูก
เจ้า
ครับคุณยาย
อร่อยครับคุณยาย
เออ เออนี่ดูดิดูสิสวยไหมคุณยายแต่งหน้าเนี่ยสตรอเบอรี่นี่สวยไหม อืมเนี่ยสวยด้วยเนี่ยคุณยายแต่งเนี่ย